สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เป็นบ้านพร้อมสวนผลไม้ต่างๆเลยค่ะ มีโครงสร้างบ้านหลังใหม่หนึ่งหลังนะคะ และมีบ้านหลังเล็กหนึ่งหลังค่ะ หลังเล็กมีสองห้องนอนค่ะ ด้านหน้าบ้านนี้ก็สามารถจะทำต่อได้เลยนะคะ ก่ออิฐหรือว่าจะปล่อยเป็นโล่งๆเพื่อจอดรถก็ได้เช่นกันนะคะ ทำประโยชน์ใช้สอยกันได้สบายๆค่ะ บนพื้นที่นะคะ สี่ไร่ ยี่สิบ ตารางวา ราคาเหมายกแปลงเพียง สองล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ ในพื้นที่มีสวนผสมผสานหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ มีมะนาว ทุเรียน ส้มโอ มะพร้าว ฝรั่ง มะม่วง หลากหลายชนิดค่ะ พร้อมกับได้วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ สามารถเปิดปั๊มน้ำได้เลยค่ะ สะดวกสบาย และนอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำที่เป็นบ่อดินอีกหนึ่งบ่อนะคะ มีรายได้จากการเก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวมะนาวได้เลยนะคะ มีแม่ค้าเหมาเก็บผลผลิตให้ด้วยค่ะ สะดวกสบาย อยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ ห่างจากตัวเมืองราชบุรี ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรค่ะ สนใจที่ดินบ้านสวนผสมแปลงนี้นะคะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ รวมถึงเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจยังไงสามารถติดต่อสายตรงคุยรายละเอียดและนัดชมพื้นที่จริงด้วยตนเองได้เลยนะคะ JK โนเพียงแนะนำค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ